ฮัลโหล ฮัลโหล test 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 ไปงั้นแหละ แม่งก็ไม่ได้ฟังเสียงตัวเองอยู่ดี สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ แพะ อ๋อ ใช่ บ่นเก่งด้วยครับ ดีเข้าสู่รายการบ่นเก่งครับ ผมเก่ง วันนี้ไม่น่าได้นั่งนะ วันนี้มายืนบ่นนะ วันนี้จริงๆไม่ได้บ่นอะไรหรอก ก็แค่พามาดูแพะ ก็จะมีอินเสิร์ตแพะเป็นระยะระยะนะฮะ ตอนนี้ 7 โมง 8 นาทีนะฮะ ที่ถ่าย ไม่ใช่เวลาตื่นปกติ แต่แค่วันนี้ไม่มีใครอยู่บ้าน แล้วเราก็เลยต้องรับหน้าที่ดูแลน้องๆนี่แทน โดยจำเป็นนะฮะ ก็ยังง่วงอยู่เลย ดูเสียงดิ แล้วปกติก็ใช่ว่าพูดรู้เรื่องอยู่แล้วด้วยนะ มา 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 มาเร็ว ไป แพะก็เลี้ยงนะ เลี้ยงมา ต้องอด origin ต้องให้พ่อนะฮะ แต่ว่าพ่อไม่อยู่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องสัมภาษณ์นะ เราก็ไม่ใช่ว่าจะยื่นไมค์ไปหาเขาเหมือนกัน ตอนนี้เราก็อยู่ในบรรยากาศธรรมชาตินะฮะ ป่าเขา มีป่า มีเขาจริงๆ แล้วก็ติดกับเขื่อน ทำเลบ้านดีมากนะฮะ ชนบท ก็ตัดขาดจากความศิวิไลซ์ระดับหนึ่ง เซเว่น 3 กิโล ชีวิตก็ไม่แย่นะ อยู่ <coughs> ตัดขาดจากความวุ่นวายบ้าง ก็ถ้าอยากได้ก็แค่ขับรถเข้าเมือง ก็ไม่ได้อยู่ไกลมาก ก็ออกจากปากทางไป เดี๋ยวก็เจอแล้วเมือง ดูแพะดีกว่า แพะก็เป็นสัตว์ที่น่ารักดีนะครับ ดื้อบ้าง เป็นปกติของสัตว์โลกนะฮะ วุ่นวายบ้าง ซึ่งตอนนี้เนี่ยข้างล่างฉันก็กำลังจะมาวุ่นวายแล้ว แต่ถ้าเทียบกันแล้วกับสัตว์ตระกูลใกล้เคียงกันอย่างแพะเนี่ยก็ เอ้ย นี่ไงถ่ายเช้า เอ๊ะแต่ถ่ายดึกก็เป็นเหมือนกันนี่หว่า ถ้าเทียบกับสัตว์ตระกูลใกล้เคียงกันอย่างแพะ ไอ้สัตว์ผิดสองรอบแล้วนะ ถ้าเทียบกับสัตว์ที่ตระกูลใกล้กันอย่างแกะเนี่ยก็ แพะน่าจะดูดีดกว่ามั้ง ไม่รู้ก็ไม่เคยเจอแกะตัวเป็นๆเหมือนกันก็เห็นในตามสื่อก็ในสื่อก็จะเจออะไรน่ารักน่ารักนะ จะเป็นเสือที่ตาบ้องแบ้ว ฮิปโปที่เด้งได้ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นกวางของสวน นารา มันก็อยู่กันสงบอยู่กันนิ่ง ให้เขาถ่ายนี่ก็เหมือนกัน ถ้าพวกนี้เนี่ยอยู่ก็อยู่ให้ผมถ่ายได้อะไรลูก ก็พวกนี้เนี่ยที่บ้านก็อยู่ให้ถ่ายได้เป็นบางตัวนะบางตัวก็วิ่งหนี ตามสัญชาตญาณมันนะมันยังมีความเป็นใช้ชีวิตของมันอยู่เองนะ จ๋า อะไรลูก โดดลงมาเลย จริงๆใน short form วิดีโอนี่ มีความคิดเหมือนกันนะ TikTok จะไม่เล่นฟิลเตอร์แล้ว ถ่ายแพะลงอย่างเดียวเงี้ย แต่ขี้เกียจให้คนมา follow แล้วตามแพะยังไม่รู้ดิ แต่จะเอาคลิปอะไรคลิปสั้นใน YouTube ที่ทำไปลงก็ยังไงอยู่เหมือนกันแต่ว่าพอจะมาถ่ายมาอะไรเงี้ยโอ้กว่าจะเก็บ footage ครบทีหนึ่ง คุณยังจำคลิปบ่นเก่งตอนที่เป็นไอ้นี่ได้ไหม เรื่องเครียดๆแล้วมีแพะให้ดูอ่ะ คิดดูดิต้องสายกัน10 นาทีอ่ะ แล้วเอามาตัดรวมกันให้ได้10 นาทีอ่ะ ตัดออกด้วยนะเพราะว่ามันก็จะมีหัวท้ายที่เราไม่เอาอ่ะ โอ้โหกว่าจะถ่ายเสร็จไม่รู้ดิบางทีกลัวเปลืองเมมเสียเวลา เพราะเราไม่ได้ออกมาเจอแพะประจำไม่ใช่ว่าผมเป็นคนเลี้ยงหลักพ่อเป็นคนเลี้ยงหลักอยู่แล้วเราก็เลยแบบ ดูแลบ้างแค่บางตอนตอนที่เขาไปปล่อยฝูงใหญ่แล้วจะมีบางตัวมันอยู่บ้าน เราก็เอาอาหารไปให้ เอาอาหารไปใส่เงี้ย อีแพะพวกนี้นี่ตระกูลดีนะฮะไม่ใช่ว่ากินแต่หญ้ากินแต่อะไรแบบธรรมชาตินะ อาหารที่ไว้เสริมๆมันก็มีอย่างแบบ แยมสับปะรดหรือว่าจะเป็นอาหารเม็ดเนี่ยมันก็มีเหมือนกัน มันก็กินกันนะมันไม่ใช่ว่ามันไม่กินนะแล้วมันจะเรียกร้องอีกสองอย่างหลังมากกว่ากระถินอีก ว่าไงกันบ้างจ๊ะ ถ่ายแป๊บนึงนะ แต่ก็ไม่เคยต้องขออนุญาตพวกแกอยู่แล้วนี่ นะ แกเขาไม่ฟ้องฉันหรอกไหมนะ PDPA แพะไอ้เงี้ยชีวิตก็อยู่ดีนะครับทั้งชีวิตคนชีวิตแพะ ธรรมชาติปลอดโปร่งดี ไม่ค่อยมีมลพิษ นอกจากก่อกันเองนะจุดไฟเผาเนี้ย มันง่ายกว่าการที่ว่าจะต้องมารอฝังกบใช่ไหม คืออันนี้มันไม่ใช่แบบทำไร่ไง ในโซนเนี้ยมันปศุสัตว์แล้วมันจะมีแบบเศษไม้เศษอะไรเงี้ยที่เป็นเศษ ก้านกระถิน นะก้านใหญ่มากๆอ่ะก็จะมีคนเอาไปทำถ่านแต่ว่าพวกก้านเล็กๆเนี้ย โอ้กว่าจะย่อย มันไม่ได้ย่อยง่ายเหมือนใบไม้อะไรเงี้ยคือถ้าโอเคใบไม้เราก็เอาโกยไปทำปุ๋ยไปใส่ต้นไม้ต่ออะไรเงี้ย แต่ว่าพอเป็นกิ่งก้าน อะไรพวกเนี้ย มันก็คงไม่พ้นวิธีการเผาอะกว่ามันจะย่อยอะแล้วพื้นที่ มันจะไม่พอไง ขออภัยนะที่สร้างมลพิษให้กับโลกนี้ แต่ว่า จุดนี้มันจำเป็น แต่พอมาดูอย่างนี้เนี่ยเราก็รู้สึกเหมือนว่าเอ๊ะ ถ้าพวกชาวนาที่เขาแบบว่า เขาก็ใช้วิธีการเผาไปเลยแทนที่จะฝังกบพวกอะไรซังข้าวโพดนี้ใช่ไหม มันไวกว่า ในการที่จะทำให้มันแบบเคลียร์เรียบร้อยแล้วก็พร้อมที่จะปลูกใหม่ผมว่ามันจะเร็วกว่าแต่ว่าแค่ระยะยาวมันไม่ดีแต่ตรงนี้ไม่ได้จะเคลียร์ดินไง ก็แค่เผาแล้วดีไม่ดีเนี่ยไอเศษเถ้าถ่านเนี่ยมึงเอาไปใส่ต้นไม้ต่อนะ ก็คือเอาเถ้าเอาขี้เถ้าไปใส่ต้นไม้ต่อได้ ก็ใช้ประโยชน์ต่อนะ ตอนนี้ก็ เป็นเวลาสักประมาณ ครึ่งชั่วโมงผ่านไปเริ่มถ่ายคลิปนะ จริงๆก็มีแวะไปทำอย่างอื่นด้วยแต่ว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วมันถึงเวลาที่ผมจะต้องไปทำอย่างอื่นในบ้านแล้วนะครับ เช่นไปดูซีรีส์ให้จบนะครับพามแม่งหักกูอีกเดือนนึงแล้ว แม่งเอ้ยดูต่อก็ได้วะ กะว่าจะดูแบบ27จ่ายเงิน28 27หักตังค์กูแล้ว อะไรวะวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมที่จะติดตามโซเชียลของเราด้วยนะครับไม่ว่าเป็น Twitch Facebook หรือว่า Blue Sky นะครับ ไว้มีอะไรก็จะไปแจ้งที่นั่นนะ วันนี้ดูแลแพะและไปติดซีรีส์ต่อครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ไม่มีใครออกกล้องเหรอ ไม่ได้ชน ยื่นหน้าหน่อย อย่าชนกันนะ